ชอบความพี่เก่งแซวอ่ะทุกคน คนโก้ไปไม่เป็นเลยจ้า แค่เขาร้องเพลงเพื่อนนะเนาะ อืม เป็นอะไรก่อนเขินทำไม เขินทำไมจ้า เขินเก่ง เขาแซวเฉยๆ ก็เพื่อนกันเขาไม่เขินกันหรอกจ้ะ คุณโก้ ฮึบไว้ ฮึบไว้ โก้ฮึบไว้นะ เดี๋ยวคนเขารู้ ว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อน ฮึบ บอกให้ฮึบนะ ฮึบเดี๋ยวนี้ ฮึบเลย ฮึบเลย คุณโก้
โอ้ สวัสดีครับน้องนุ๊กครับ
สวัสดีครับพี่เก่งครับ คืออยากจะบอกว่ารู้จักพี่เก่งมาอยู่แล้วแหละ แล้วก็คุยกัน
ครับ
บ่อยมาก
เรื่อย
แต่ว่าเวลาขึ้นคอนเสิร์ตนี่คือครั้งแรกที่ได้ขึ้นกับพี่เก่งนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่นุกเข้ามาอยู่ค่ายสิงห์ใหม่ๆ เคยมีโอกาสได้นั่งดูพี่เก่งหลายครั้งมาก
ๆ ครับ
แล้วเราอึ้งในโอ้โห ไม่ว่าจะเม็ดเล่เพลงอะไรเงี้ย พี่เอามาใส่กันเกือบสิบเพลงอะอะไรเงี้ย
พี่เอามันใส่กันเละเทะไปหมดเลย
แล้ว <laughs>
<laughs> ทุกคน น้องชายของเรานุกธนดลคนโก้
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห
ต้องขอบคุณต้องขอบคุณน้องนุกด้วยที่
ครับ ครับพี่
เลือกพี่พวกพี่วงเฟลมและทีมงานมาในคอนเสิร์ตวันนี้
โอ้โห
รู้สึกว่าวันนั้นจะจะผู้จัดการของพี่จะคอหาน้องเจนนี่เจนนี่อยู่ไหมลูก
ครับ ครับ เจนนี่อยู่ไหน เจนนี่ อ๋อนี่นี่นี่ฮะ
นี่
นี่ฮะ
เจนนี่บาสคอหาน้องเจนนี่
ครับ
น้องเจนนี่อยู่กับพี่นุกพอดี ผู้จัดการบอกว่านุกเอาวงเฟรมไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยสิ นุกเลยจัดให้วงเฟรมปรบมือดังๆให้น้องชายหน่อยฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมาก นุกเชื่อไหมว่าพี่พี่เล่นคอนเสิร์ตมาสิบปีเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ไม่เคยได้อะไรที่มันระยงระยางแบบนี้เลย
วันนี้ได้เหรอพี่เก่ง
วันนี้พี่ได้ยี่สิบบาท
เฮ้ย
<laughs> ก็ก็ได้เยอะอยู่
เสียหนาเบิด เอาไม่ได้ไหลดิเนี่ย ยี่สิบบาทนั่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สั่งได้ดังใจ
อ่ะ โอเค
ครับ
เพลงต่อไปเลยน้องขอมาบอกว่าพี่เพลงนี้ผมขอร้องแค่ท่อนฮุกได้ไหม
โอ้ยได้ครับท่อนฮุกเนี่ยสบายอยู่แล้ว
ได้เลย โอเคใน
มีจอยจังหัก
ฮุกนะฮุกนะ เหมือนโดนเล่นของใส่กันฉันจึงหลงและฉันจึงบ้าทั้งที่เธอมีแต่น้ำตาตอบแทนใจ ยิ่งเจ็บยิ่งรักขึ้นทุกวันเหมือนว่าฉันขาดเธอไม่ได้บางครั้งก็ยังสงสัยอ่านว่ายังไงพี่สายตาสั้น
ทีมนกครับผมนก ที เอ็น ดี นกรวมรวมแล้วคือรักนกและพี่เก่ง
โอ้ มา
ไป
ตอบแท ใจ ยิ่งเจ็บยิ่งรักขึ้นทุกวันเหมือนว่าฉันขาดเธอไม่ได้บางครั้งก็ยังสงสัยทำไมยอมให้เธอทำร้ายทำไมเธอเลวได้ใจฉันยังรักอยู่ อยากรู้จริงๆในหัวใจ ทำไมนายถึงมีคนรักมากมายขนาดนี้ ขอเสียงให้น้องชายพี่ นุกธนดลคนโก้ได้ไหมเอ
โอ้
อ
ขอบคุณครับพี่ชาย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆนุกเห็นตั้งแต่อยู่ในไลฟ์แล้วที่พี่เก่งเอาอันนี้แล้วมาถืออย่างเงี้ย
เออ อ่าถือพี่ดีใจกับน้องชาย
โอ้ยขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณที่เลือกวงเฟลมมาเล่นคอนเสิร์ตของน้องชายในวันนี้
โอ้ยครับผมเต็มใจมากครับ
นะครับ ครับผมนะ <laughs> อ่ะปรบมือดังๆให้กับน้องชายของเราเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ครับได้ครับพี่แต่ว่าวันนี้
ครับผมครับ
พี่ๆวงเฟรมมา
ครับ
มามาเยือนคอนเสิร์ตนุกธนดลทั้งที
ครับ
นุกเตรียมอะไรมาให้
มีอะไรมาให้
นี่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 
มีของมาเซอร์ไพรส์วงเฟลมด้วย มันคืออะไรครับ
เอา บูชายันมัดตุ๊กตาห่วงห่วงใจไว้ยังไงมัดแขนพี่ ล้อเล่นนะ มีมีมี รับมุกน้องด้วย มีมีมีอันนี้อันนี้ล้อเล่นพี่เก่ง นี่ นี่ครับ
เขามุกเยอะเหมือนกันเนาะ
จริงๆถ้าอยู่ถ้าถ้าอยู่ด้วยกันนานมันจะอาจจะเราอาจจะไม่ได้ร้องเพลงก็ได้พี่
โอ้ โอ้
นี่ครับ ของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ให้พี่ถือถ่ายรูปไปเฉยครับเดี๋ยวเอาคืน
ให้พี่เหรอ ดูคุณชายคนโก้ของพวกเธอสิ
ให้พี่เก่งครับให้พี่เก่งแล้วก็พี่ๆวงเฟรมทุกๆคนครับผม
จริงเปล่า โอ้ขอบคุณมากๆปรบมือดังๆให้กับน้องชายครับ
ครับ ครับเดี๋ยวนุกขอนุกขออนุญาตถ่ายถ่ายรูปหน่อยนะฮะ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเขาจังน้อยนะหนูเคยโดนั
คร บ
กล้องไหนล่ะ
เอากล้องนู้นนะฮะต้องนั่งไหม
ไม่ไม่รู้พี่เก่ง
ก็ยืนก็เอายืน
เอายืนยืนดีกว่าพี่ อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
กอด
อ๋อโอเคพี่เก่งพี่เก่งถือสองมือเดี๋ยวนุกกอดเอง
อุ๊ย
แบบไหนนี่
เดี๋ยวนะ
กอดพี่เก่งเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตอนนุกกอดพี่ทำไมพี่รู้สึกเหมือนขอดซีดิขอดขอดซีดิขอดซี เจ็บเพื่อจำให้ใจมีแผล สักวันจะไม่อ่อนแอ ใครที่เคยทำร้าย
แหมเราเนี่ยนะ
นุก
ครับ
ตอนแรกพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าพี่เป็นผู้ชายอกสามศอก
ครับพี่
แต่ตอนนี้พี่รู้สึกแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ขอบคุณน้องชายนุกธนดลขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เก่งครับขอบคุณพี่พี่วงเฟรมครับ
ครับเจอกันครับ นี้ก่อนจะเจอกับนุกธนดลเต็มวง ขอเล่านิดนึง ผมไปเจอน้องสาวคนหนึ่งน้องชายคนหนึ่ง ไปถ่ายรายการด้วยกัน น้องน้องชายน้องชาย อ่า ได้เลย ไปถ่ายรายการด้วยกัน ผมขอพูดความน่ารักของน้องชายน้องชายก็ได้
ครับผม
ไปถ่ายรายการด้วยกันที่บ้านสิงห์
อ่ะฮะ
ถ่ายรายการเสร็จแล้วเขารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย
ยังไงครับ
อันนี้จริงจังนะอันนี้ไม่เล่นไม่ได้เล่นมุกนะ
ครับผม
เขารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพี่ มาเล่นมาเล่น
อ่ะฮะ
TikTok กัน มาเล่น TikTok กัน มาเล่นเพลงใหม่ล่าสุดพี่ดีกว่า ผมก็เลย เพลงใหม่ล่าสุดเขารู้จักเพลงเราด้วยเหรอ เขาไม่น่าจะรู้จักเพลงเรานะเพราะว่างานเยอะ พี่มาเล่นกันความน่ารักอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะ ความน่ารักอยู่ตรงที่ น้องอยากถ่ายพี่ลง TikTok เพื่อ entertain หัวใจของพี่ เพื่อที่จะบอกว่า หนูยินดีหนูโอเค เข้าใจไหม
เข้าใจ
เอ่อผมผมผม ผม ผมยินดี
อ่า
โนหนู
อ๋อไม่ใช่หนู
อ่ะฮะ
ผม
เออ
ครับ
ผม ทั้งทั้งที่น้องเองไม่ได้รู้จักเพลงใหม่ของวงเฟรมเลย
ครับ
อ่ะฮะ
แต่ด้วยความที่แบบอยากให้เราอยาก entertain ผู้จัดการเนี่ยผู้จัดการวงเฟรมเนี่ยคนตัวอ้วนๆเนี่ย ไม่มีที่นั่ง หาเก้าอี้มาให้ หาน้ำมาให้ดื่ม เอ๊ะทำไมเด็กคนนี้มันน่ารักจังวะ ผมเลยขออนุญาตร้องเพลงน้องเขาสักเพลงหนึ่งได้ไหมครับ บวกกับนุกธนดลมากอดผมเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเป็นแบบ ฝากเพลงนี้ไปถึงปายปายโอริโอ เจ็บ